สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้นะครับก็มาอยู่ที่ร้าน nine air Audio นะครับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับไมโครโฟนนะครับของ Microtech นะครับก็ จะเป็นรุ่น Microtech นะครับ เอ็ม ที เจ็ดเจ็ดเจ็ด เอส นะครับ S สิงคโปร์นะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะทำการเหมือนเดิมนะครับจะทำการเสียง บันทึกเสียงนะครับไว้ที่มิกเซอร์นะครับแล้วก็เอาไป sync เข้ากับวิดีโออีกทีหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมก็จะได้ฟังไปตามๆกันเลยนะครับว่าเสียงมันจะเป็นประมาณไหนนะครับ เสียงที่ผมตั้งไว้นะครับทุกอย่างก็คือจะเป็นแฟลตหมดเลยนะครับใน อี คิว นะครับ ภาค Input ก็จะเป็น ศูนย์ ดี บี นะครับ ศูนย์ ดี บี ไม่ได้ boost อะไรนะครับ สไลด์นะครับสไลด์ผมขึ้นไว้ที่ ศูนย์ ดี บี นะครับแล้วก็ตรงภาค gain นะครับผมจะเร่งไว้ที่ ศูนย์ ดี บี เหมือนกันนะครับไม่ได้เพิ่มนะครับไม่ได้ boost ขึ้นนะครับ ในส่วนของ low cut นะครับผมก็จะไม่ตัดนะครับไม่ตัด low cut ก็คือจะปล่อยไปเลยนะครับ อ่า noise gate ผมก็จะไม่ใส่นะครับ noise gate อ่า noise gate ผมก็ไม่ใส่นะครับให้เป็นเสียงแบบ pure ๆเลยนะครับ อี คิว ก็คือแฟตนะครับไม่ใช้นะครับอ่าเดี๋ยวให้ดูใหม่อีกทีนะครับ อ่า อี คิว ก็คือ flat compressor ผมก็ไม่ใส่นะครับยังไม่ใส่นะครับ อ่าโอเคเฟนออก effect main effect master นะครับ ในส่วน ดี บี ที่ได้นะครับที่ดูจากมิเตอร์นะครับส่วนมากนะครับ อ่า ที่ตามที่ดูในหน้าจอนะครับจะได้อยู่ที่ประมาณอ่าลบ เกือบลบยี่สิบ ดี บี นะครับลบยี่สิบ ดี บี ถึงลบสิบห้าลบสิบห้าถึงลบยี่สิบ ดี บี นะครับความดังที่ได้นะครับ อ่าก็ถือว่า อ่าเป็นความแรงที่อยู่ในระดับในเกณฑ์ที่เหมาะสมนะครับ อ่าในเกณฑ์ที่เหมาะสมนะครับ สำหรับใครที่อยากได้แรงกว่านี้นะครับก็ไป boost ไปปรับไปแต่งเอาในอ่ามิกเซอร์นะครับในบอร์ดของท่านนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอ่านสเปคคร่าวๆให้ฟังนะครับผมก็ทำการย่อสรุปมาให้แล้วนะครับ เพื่อที่ท่านผู้ชมจะได้เข้าใจง่ายนะครับ คลื่นนะครับคลื่นความถี่ก็จะเป็นคลื่นแปดศูนย์สามถึงแปดศูนย์หกนะครับ ความดังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบ ดี บี นะครับ ความถี่เสียงที่รับได้นะครับก็จะอยู่ที่ สี่สิบ เฮิรตซ์ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน เฮิรตซ์นะครับ ปลั๊กไฟเป็นปลั๊กไฟแบบ เอ ซี นะครับไม่ต้องมีอ่าอะแดปเตอร์ไม่มีต้องมีหม้อแปลงนะครับ ในส่วนที่ใครอยากใช้หม้อแปลงเขาก็จะทำช่องมาเผื่อไว้ให้นะครับ Microtech ถือว่า ออกแบบมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ในส่วนของกำลังส่งนะครับกำลังส่งอยู่ที่อ่าสิบมิลลิวัตต์นะครับสิบมิลลิวัตต์นี่ถือว่าแรงนะครับสิบมิลลิวัตต์แรงเลยนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับเขาเคยอ่า ในคู่มือเขียนมาว่าแปด อ่า แปดชั่วโมงนะครับ แปดชั่วโมงนะฮะ ทั้งนี้นะครับก็ต้องดูอ่าแบตของท่านด้วยนะครับ แบตเตอรี่ของท่านว่าเป็นแบตแบบไหนนะครับ กี่มิลลิแอมป์นะครับ อ่า ทางนี้ตรง พลังงานแบตเตอรี่นี้ไม่ขอการันตีก็แล้วกันนะครับ เพราะ ถ้าใช้งานจริงนะฮะ ใช้ประมาณ หก ชั่วโมงก็ถ้าผ่าน หก ชั่วโมงก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ในเกณฑ์ที่ดีแล้วก็โอเคนะครับ คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้ครับ สเปคที่เขาเขียนมาให้ในคู่มือนะครับ อ่า คู่มือเขาจะ เป็นกระดาษ เอ สี่ ประมาณ สอง แผ่นนะครับ แล้วก็พับครึ่งนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ตรงนี้นะครับ มาดูในส่วนของอ่าทางหน้าจอนะครับ หน้าจอ หน้าจอจะมีอะไรบ้างนะครับ หน้าจอตามที่ผมเห็นนะครับ ก็จะมีอ่าฝั่งซ้ายนะครับ เป็นคลื่นสัญญาณนะครับ แล้วก็ มีตัวเลขคลื่นสัญญาณนะครับ แล้วก็สัญญาณเสียงนะครับ ประมาณนี้ แต่ไม่มี ในส่วนของอ่าแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่จะสามารถดูได้ตรงด้ามนะครับ ในส่วนของปุ่มปิดนะครับ ปุ่มปิดจะเป็นแบบนี้นะครับ ในส่วนของด้ามนะครับ จะเป็นอ่าโลหะ โลหะนะครับ ทั้งแท่งเลยนะครับ ยกเว้นตรง ด้ามท้ายนะครับ ตรงเสากาดนะครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็นพลาสติกนะครับ ตรงนิ้วหนึ่งตรงท้ายมันนี้นะครับ จะเป็นพลาสติกนะครับ อ่า ตรงปอกด้ามฐานนี่จะเป็นโลหะนะครับ แล้วก็ด้ามตรงนี้ก็จะเป็นโลหะเหมือนกันนะครับ กดมิวไม่ได้นะครับ กดมิวไม่มีนะครับ แล้วก็ตรงด้ามไมค์นะครับ ตรงนี้นะครับ ผมจะให้ดูจะพูดไปด้วยอ่ะ โฟกัสไม่เอ่ย น่าจะโฟกัสเข้านะครับ ตรงด้ามไมค์นะครับ ตรงด้ามไมค์ที่หมุนออกมานะครับ ก็จะมีปุ่มเซตนะครับ แล้วก็ปุ่ม volume ให้นะครับ แยกให้เลยนะครับ อ่า เพิ่มความดังลดความดังได้นะครับ เราจะเอาความดังเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมเร่งความดังขึ้นไปสุดนะครับ สูงสุดได้อยู่ที่เลเวลที่ สิบห้า นะครับ อันนี้คือเลเวลที่ สิบ นะครับ สิบ ก็จะเบาลงมาหน่อยนะครับ อันนี้คือ สิบห้า นะครับ อ่ะ สิบห้า ก็ ถือว่าให้สัญญาณที่แรงนะครับ ดังแรงพอสมควรนะครับ ทำให้เราไม่ต้องไปขยายเกณฑ์เยอะนะครับ อ่า ถ้าเราไม่ขยายเกณฑ์เยอะนะครับ โอกาสไมค์ที่จะหอนก็เกิดยากขึ้นนะครับ อ่า คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ ในส่วนของคำถามนะครับที่ ที่ ที่ อ่า ลูกค้าถามผมมานะครับ เมื่อ ประมาณสัปดาห์ น่าจะสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ที่ทำการซื้อใหม่กับผมนะครับ ผมก็ลูกค้าก็มาถามเรื่อง อ่า ไมค์หอนนะครับ ไมค์หอน ผมก็ได้อธิบายไปนะครับว่า อาการที่ไมค์จะหอนนะครับ มันก็หอนได้ทุกไมค์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไมค์หลักพัน หลักหมื่นนะครับ หลักแสนนะครับ หอนได้เหมือนกันหมดนะครับ ถ้าคุณตั้งลำโพง ผิดนะครับ ผิดที่นะครับ หรือว่าคุณปรับเสียงผิดนะครับ คุณไปขยายเกณฑ์เยอะอย่างเงี้ย ไปขยายเกณฑ์เยอะนะครับ ไปเร่งเกณฑ์สู้กับเสียงดนตรีครับ แทนที่จะเอาเสียงของดนตรีหรือว่าคาราโอเกะลงนะครับ ไปเร่งเสียงเกณฑ์ไมค์เพิ่มขึ้นไปใส่นะครับ เกินกว่าพละกำลังของลำโพงนะครับ ทำให้ลำโพงส่งเสียงนะครับ วนกลับเข้ามาที่ ด้ามไมค์ของเรานะครับ ที่พูดอยู่นะครับ ก็ทำให้เกิดการ feedback ได้นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็ ผมก็พยายามอธิบายนะครับ เพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็ลูกค้าทุกท่านนะครับ ได้เข้าใจว่าการเกิดเสียงหอนนะครับ ถ้า เราวางลำโพงนะครับ ให้ ถูกตำแหน่งนะครับ ให้ตรงตามหลักนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ถ้ายืนหลังลำโพงได้ ถ้าไมค์อยู่หลังลำโพงได้นี่จะดีมากๆนะครับ แล้วก็ไมค์พยายามนะครับ ให้อยู่ห่างกับลำโพงมากที่สุดนะครับ แล้วก็เวลาเราไปตั้งในมิกเซอร์นะครับ หรือว่า gain นะครับ พยายามใช้ให้ gain น้อยที่สุดนะครับ พยายามใช้ gain น้อยที่สุดนะครับ อ่าไม่ต้องไปเร่ง gain เยอะนะครับ หลักๆก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องของแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่นะครับ อ่าเห็นมีเขาถามกันนะครับ โพสต์กระถามกันอยู่ในกลุ่มนะครับ ว่า ใช้ถ่านแบบไหนดีนะครับ แบบไหนไม่ดีนะครับ จาก ประสบการณ์ที่ผมใช้นะครับ ก็ ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ว่า ตามที่ผมใช้นะ ผมใช้เป็นถ่านชาร์จนะครับ ด้ามไมค์ที่ผมใช้อยู่ในที่พูดอยู่ตอนนี้ก็เป็นถ่านชาร์จนะครับ พละกำลังออยู่ สองพัน สองพันห้าร้อย แอมป์นะครับ สองพันห้าร้อย แอมป์ แล้วก็ มันจะใช้งานได้อยู่ประมาณ หก ชั่วโมงนะครับ ด้วยกำลังส่งที่ สิบ มิลลิวัตต์ครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ตามลักษณะการใช้งานจริงนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ในส่วนของรายละเอียดแล้วก็ค่าจัดส่งนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งไว้ให้ทางด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ